พามาดูล้อเก่า เก่าเก็บเก่ามาก เก่าแบบเก่าเปื่อยเลยอ่ะ นี่ ล้ออะไรไม่รู้นะ นี่มาดู นี่นะ ดูดู สภาพไม่ต้องพูด ล้อเก่าเก็บ แต่มาดู วิธีการตั้งล้อนะ ไม่ว่าจะเป็นล้อเก่าล้อใหม่ อันนี้เป็นซี่ลวดแบบธรรมดานะ เป็นซี่ลวดซิงค์แบบไม่ได้ชุบโครเมียมนะ แล้วดูดุมล้อ ซี่ลวดธรรมดา ก็เน้นใช้งานแบบ สไตล์เขาเรียกว่ายังไงอะเป็นรถใช้งานอะแต่เป็นล้อเก่าเก็บ อยากจะได้ความคลาสสิกแบบไม่เอาแบบโครเมียมนะ เดี๋ยวมันขึ้นสนิมอะไร อ่ะ มาดูความกลมกัน นี่ โอ้โห ในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะ อ่ะ มาดูความกลม นี่ นี่ นี่มาดูที่ตั้งสูบเนี่ย นี่ เห็นไหม นิ่งเลย นิ่งกริบ ของมันดี ดีไม่ดีหรือ DID เอ๊ะ มันล้ออะไรกันแน่นะฮะ ตกลงล้อมันดีหรือไม่ดีฮะ นี่เห็นไหม กลมดิ่ง ล้ออาจจะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะ ไม่ได้โชว์ล้อลื่นนะ โชว์ล้อ ล้อเก่า ล้อเก็บ ล้อกลม มานี่เลย